เหตุการณ์พิเศษจาก Nothing ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สัญชาติอังกฤษมอบโอกาสพิเศษสำหรับผู้ใช้มือถือ Phone หนึ่ง และ Phone สอง ที่ต้องการอัปเกรดไปยัง Phone สาม ลดทันที ห้าพัน บาท แต่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้ Nothing กำลังเปิดโปรโมชั่น Exclusive สำหรับผู้ใช้มือถือรุ่นเก่าของตนเอง ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการอัปเกรดเป็นรุ่นล่าสุดของ Nothing Phone สาม โดยไม่ต้องเทรดโทรศัพท์เก่า แต่เพียงแสดงหมายเลข ไอ เอ็ม อี ไอ ของ Phone หนึ่ง และ Phone สอง ที่ใช้งานอยู่ก็สามารถรับส่วนลดทันทีได้ Nothing Phone สาม มีความสวยงามและเทคโนโลยีที่เหนือกว่ารุ่นเก่า มีให้เลือกสีสุดคลาสสิก Black และ White พร้อมความจุตามความต้องการของคุณคือ สิบสอง จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี และ สิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี โดยมีราคาตั้งแต่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อเทียบกับการเทรดโทรศัพท์เก่าแล้วก็ยังคุ้มค่ามาก แต่นี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้ถ้าคุณเป็นผู้ใช้ Phone สาม ที่ซื้อมาแล้วก่อนหน้านี้ Nothing ยินดีมอบเครดิต มูลค่า ห้าพัน บาทสำหรับการซื้อผลิตภัณฑ์จาก Nothing อีกครั้งในอนาคต ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการอัปเกรดอุปกรณ์อื่นๆของ Nothing อีกด้วย อย่าลืมติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช nothing dot tech phone สาม upgrade หรือติดตามทาง Instagram TikTok และ X เพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดจาก Nothing ทุกครั้ง และถ้าคุณมีคำถามหรือต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม สามารถติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า Nothing ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เบอร์โทร หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ ทีมงาน Customer Service พร้อมให้บริการทั้งภาษาไทย และภาษาอังกฤษ อย่าพลาดโอกาสนี้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ Nothing และอัปเกรดมือถือของคุณไปยังรุ่นล่าสุดกันเลย